เอมาลองทานอาหารอิสลามในตัวเมืองชุมพรค่ะที่ร้านโรตีฟาริดานะคะ มาฝากท้องมื้อเย็น 2 วันติดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทอโลวิถีคนวัยเก๋านะคะ คลิปนี้เอจะพามาทานร้านอาหารอิสลามในตัวเมืองชุมพรค่ะโรตีฟาริดา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านนะคะฝนตกพรำๆมาทานโรตีกันนะคะ
ร้านโรตีฟาริดาสาขา 2 นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พักเอในตัวเมืองชุมพรนะคะ เดี๋ยวเพจของร้านเอจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ มาพักแถวนี้ 2 คืนก็เลยวันแรกมาทานมื้อเย็นก็จะลอง อาหารอิสลามแบบที่เป็นโรตีดูนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อร่อยนะคะ ในเมนูนี้นะคะจะมีทั้ง โรตีที่เป็นอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานด้วย แล้วก็มีในส่วนของอาหารอิสลามอื่นๆ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องดื่มและขนมน่าทานมากๆเลยค่ะ
โรตี แกงเขียวหวาน ไก่แต่ว่าโรตีนี้เป็นแบบชาโคนะคะ ต้องจะแพงกว่าปกติประมาณ 5 บาท ก็โรตีนี่พิมพ์ใหม่สดทุกวันเลย ก็เพื่อสุขภาพแล้วไก่นี่เมนนั่นไก่หนึ่งก็เดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าเป็นยังไงก็เสี่ยงมากเลยนะคะ กับการกินโรตีมื้อเย็น แต่ก็เอาเหอะ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ดำน้ำแล้วไม่มีเวลากินก็ลองดู อร่อย เมื่อวานได้แค่โรตี วันนี้ต้องมาชิมฝีมือข้าวหมกไก่ให้ได้ค่ะ ก็เลยต้องมาอีกรอบหนึ่งอันนี้ข้าวหมกไก่นะคะน่าทานมากๆเลย
เอสั่งข้าวหมกไก่แบบธรรมดานะคะ
ข้าวหมกไก่ของเอนี่เป็นส่วน ไม่ได้น่องนะคะวันนี้ ก็โรยหอมเจียวมา แล้วลองดูสวยมากเลย ข้าวหมกไก่ไปแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นของหวานนะ ไม่ใช่ของคาวนะ ก็คือ โรตีชาโคนะคะ ใส่กล้วยด้วย ใส่ไข่ด้วย
โรตีที่เป็นของหวานอันนี้นะคะ เอทานคู่กับชาร้อนเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ
อันนี้ไปฝากที่บ้านนะคะ เป็นโรตีธรรมดา แต่ขอเขาเพิ่มไข่นิดนึงก็ประมาณ ชิ้นละ20 บาทนะคะ แล้วก็จะแยก นมแล้วก็น้ำตาลให้ อันนี้จะเป็น1ชุด1ชุดอุ้ยร้อน <laughs> นี่นะคะ นี่คือ1ชุด อย่างเงี้ย1ชุด แล้วก็เอากลับบ้าน ตอนนี้ร้อนอยู่ โรตีฟาริดาค่ะ สาขาชุมพรนะคะ คุณอาที่เป็นแคชเชียร์บอกว่า สาขามีที่บางแสนก็มีนะคะ ก็ใครชื่นชอบโรตีแบบแท้ๆอร่อย ข้าวหมกไก่ ชาชักอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะกับโรตีฟาริดาที่ชุมพรค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ